สวัสดีค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวประชาสัมพันธ์ของสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กับดิฉันนางณัชยากรชุ่มเชยดำเนินรายการเมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 หน่วยพัฒนาการพิเศษหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทยได้จัดกำลังพลพร้อมยุทโธปกรณ์เข้าดำเนินการขุดลอกแหล่งน้ำณบ้านเขาพระหมู่ที่ 2 ตำบลเขาพระ อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรี ได้ดำเนินงานขุดขนดินทิ้งทำคันได้ 82 เที่ยว ขุดขนวัชพืชทิ้งได้ 25 เที่ยว ทำการสูบระบายน้ำ ขุดทอยตั้งคัน
หาสิ่งเสพติดทั้งหลาย ตั้งศูนย์บำบัดยาเสพติดทั่วทิศไทย เพื่อความก้าวไกล ของแผ่นดิน หน่วยบัญชาการ